สวัสดีครับขจรศักดิ์ สีโอปอลครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ ประมาณ
ประมาณ เร่งจริงๆสองอาทิตย์ครับ
อ่าซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมชอราชวัฒน์มาเก็บตัวอยู่สีโอปอล
อ่าแล้วมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างอยู่นู่น ราชวัฒน์
พี่ๆหลายคนครับที่นู้นว่าหลายคนเพชรเพชรบัญชา
อ่า อ่า อ๋อก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
พี่เพชรได้ ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อย หกสิบเกือบร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบแปด กว่า
มวยสไตล์อะไรครับ
จังหวะ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอรักดินแดนเนาะ
ครับ
คำยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขาไหมยังได้ดูยัง
ดูดู
เขามวยสไตล์ อ้าวแล้วตัวสูงด้วยวันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดีมวยเข่าเนี่ย
ตั้งเนี่ย
อ่าตั้งรับไปดีนะก็เหมือนตามสไตล์เราแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ครับ ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
สั่งรับต่อไปเนี่ย
เป็นเป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะน้องไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบครับ
ก็เวทนี้เลยเมื่อกี้ลองชั่งแล้วเป็นไง
เกินจุดสี่ครับ
จุดสี่เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะกับใครนะไฟต์นี้คุณมากี่กิโล
สามกิโลกว่าๆนิด
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
ๆเยอะ
หลักร้อยถึงยัง
น่าจะรวมๆน่าจะ
อ่าคนจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ช่วยเป็นกำลังใจนะครับวันนี้จะใจเกิด
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ